สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่าน ประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพนำเสนอ มาฟื้นฟูแบตเตอรี่รถอีแตน เก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้ว หากเราไปซื้อลูกใหม่ก็เกือบ สองพัน นะ ยี่ห้อดีๆก็ สองพัน กว่า ทีนี้เราก็ จะมาฟื้นฟู อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง น้ำกรด สอง น้ำยาล้างจาน สาม น้ำอุ่น น้ำอุ่นที่เราอาบนะครับ น้ำร้อนผสมน้ำเย็นเป็นน้ำอุ่น เพื่อจะล้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยดีกว่า ลุยเลย ครับอันดับแรกเราจะเปิดฝา ตอนนี้เราเปิดฝาไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกฝาเลย นะ เมื่อเปิดฝาเสร็จแล้ว เราจะเขย่า เขย่าให้ตะกอน ที่ติดกับแผ่นนะ ได้ออก โยกด้วยการโยกไปโยกมา ตามขวางนะ เพราะมีคนแนะนำบอกว่า ถ้าเราไม่เอาตามขวางแผ่นข้างในมันจะล้ม นะครับ สองครั้ง สองรอบ เสร็จแล้วเราก็จะ คว่ำแบต เดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วก็ จะคว่ำแบตให้ทุกคนได้ชมกัน คว่ำแบตเสร็จแล้วก็ เราก็จะตั้งไว้ เอ่อ ล้าง ล้างสักสามรอบ แล้วก็จะตั้งไว้ให้มันแห้ง อาจจะครึ่งวันนะครับ ต้องกั้นลมหายใจอยู่ห่างๆไว้นะครับ เพราะมันเป็นน้ำกรด ครับ เมื่อเราคว่ำแล้ว เดี๋ยวเราจะมาล้างกัน ด้วยน้ำอุ่น น้ำอุ่นในถังนี้นะครับ เรียบร้อย เราก็จะล้างด้วยการ ใส่น้ำยา ล้างห้องน้ำ ครึ่งฝา ดูใกล้ๆ ช่องละครึ่งฝานะครับ หรือเต็มฝาก็ได้ แต่เราจะใส่แค่ครึ่งเพราะว่า เราจะล้างถึงสามรอบ ตอนนี้เราใส่น้ำยาลงไปมีเสียงเดือดอยู่ข้างใน อ่า ครบ แล้วเราก็จะเติมน้ำเข้าไปให้เต็ม กินข้าวแรงมาก เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา จะเขย่า ปิดฝานิดหน่อย เขย่าให้ตะกอนเมื่อกี้ที่เทก็คือจริงๆแล้วน้ำยังไม่ไม่ขุ่นนะ คือ เราเพิ่งใช้แบตเนี้ยได้ สองปีกว่าละ มันยังไม่ ไม่เท่าไหร่นะ เขย่าอีกครั้งหนึ่ง แบบเดิมสองยก เสร็จแล้วก็ ฝาจุกออกเหมือนเดิม กลิ่นจะแรงมากน้ำยาล้างห้องน้ำนี่ ขึ้นจมูกเลยต้องอยู่ห่างๆนะครับ อ่าแล้วเราก็จะคว่ำ ครั้ง โอ้โหรอบนี้ ดำปีเลย โจเห็นไหม น้ำดำปีเลย โอ้ นี่แหละเขาบอกว่าเพราะ ที่ ตะกอนที่มันเกาะที่มันดำเนี่ย ทำให้ไฟมัน มันบกมันมันมัน มันเก็บไฟได้ไม่ดี ดำปีเลยทุกคนดู ละหนึ่งรอบ เดี๋ยวเรามาล้างรอบที่สอง เช่นเดิม ใส่น้ำยา ครึ่งครึ่งหรือเต็ม ต่อหนึ่งช่อง โอ้ มีเสียงลั่น เดือดนะครับ น้ำข้างในเดือด น้ำยาเราใส่ลงไปแล้วมันมันกัดมันเดือดเลยนะเสียงออกมาเลย น้ำนี่คือเอาน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นที่เราอาบน้ำ อย่าเอาน้ำร้อนนะครับ หลายคนใช้น้ำร้อน ไม่ถูกต้องนะครับให้ใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนมาผสมน้ำเย็นให้น้ำอุ่นนั่นแหละ อืมน้ำมันเหมือนยุบลงไป เอ๊ะแปลก มันน้ำมันเหมือนยุบลงไปนะทุกคน <coughs> โหกลิ่นแรง ต้องระวัง อ่ะเสร็จแล้วเราเขย่า สองยกนะครับ โอเค เราแกะฝาจุกออก แล้วเดี๋ยวเราจะเทดูซิว่า เขาจะดำมากเหมือนรอบแรกไหม รอบแรกนี่ดำมากเลย ออกเป็นเป็นตะกอนสีดำ นวลนวลนวลเลยนวลนวลนะละเอียดเลยอะ ดำครึบเคลอะเลย ในในภาพคิดว่าน่าจะมองชัดอยู่ เราดูความครั้งที่สองครับ โอ้โห น้ำดำ ดำเหมือนเดิมครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ดำเหมือนเดิมเลย โอ้ เราก็ไม่เคยอะ เมื่อก่อนผมเคย ฟื้นฟูแบตอย่างนี้แหละแต่เป็นแบตเก่า ไม่สำเร็จ แต่มันไม่ใช่ดำอย่างนี้ เอออันนี้ดูแล้วมีแววนะ เพราะหลายคนที่ที่ประเทืองไปดูคลิปอ่ะเขาเป็นช่าง แล้วเขาทำของเขา แล้วเขาเขาบอกว่ามันต่อยอดได้ ถึงสองปี แล้วก็สามารถทำได้อีกถ้าแผ่นหรือข้างในไม่ไม่เสียหายหรือน้ำไม่แห้งจนเกินไป คือถ้าน้ำแห้งจนโผแผ่นโผเนี่ยอาจจะมีโอกาสแผ่นเสียได้ถ้าแผ่นดีนี่สามารถฟื้นฟูได้นะครับอ่ะมาดูอีกรอบนึง เช่นเดิม น้ำยา ช่องละครึ่งฝา กลิ่นแรงมากน้ำยาล้างจานเดี๋ยวล้างห้องน้ำ เข้าจมูกนี่แสบเลย เดือดเลยเห็นไหม ใส่ ใส่ลงไปแล้วเดือดเลย ใส่อีกหน่อย <coughs> กลิ่นแรงมาก แล้วเติมด้วยน้ำ กลิ่นแรงมากแสบจมูกเลย ต้องทุกคนต้องระวัง เมื่อกี้น้ำสอง ยังดำปีเลย ล้างครั้งที่สองยังดำปีเดี๋ยวมาดูครั้งที่สามว่า จะดำอีกไหมถ้ายังดำปีอีกจำเป็นที่ต้องล้างอีกครั้งหนึ่ง น้ำอุ่นยังเหลือได้อีกครั้งหนึ่ง เขย่า ไม่ต้องรุนแรงมาก โอเค ลองล้าง น้ำกรดมันขึ้น มันขึ้นมา มันฟูขึ้นมาเพราะว่า รอบนี้ใส่เต็มฝาแหละใส่ครึ่งหนึ่งสองรอบ เราเทกันเลย โอ้ดำเหมือนเดิมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ดำกว่ารอบเมื่อกี้อีกมั้ง ทำไงดีเนี่ย ไม่เป็นไรเราสามรอบไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือรอบนี้ เอาน้ำเปล่าน้ำอุ่นล้างเฉยๆนะครับ ดำทั้งสามรอบเลยอะ ดำมากนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูน้ำนะ ที่ลงเหลือที่เหลือ ดำมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำอุ่นล้างอีกรอบแล้วก็ จะได้นำไปตากแห้งสักครึ่งวัน แล้วก็ ค่อยมา ชาร์จแบต นะครับ ใส่เติมน้ำกัน แล้วชาร์จแบต ฉุนมาก ไม่ไหว ลมพัดเข้าจมูกครับ โอเค ปิดฝา เขย่าอีกครั้งนึง แล้วก็เททิ้ง อันนี้เป็นน้ำอุ่นธรรมดา เพื่อล้าง เป็นรอบที่สี่ สามรอบก็คือใช้น้ำยา รอบสี่นี้คือ ใช้น้ำเปล่า ดำทุกรอบนะครับ อ่ะมา อีกหนึ่งครั้ง เราจะเท เสร็จแล้วยกไปตาก ตากแดด สักสามสี่ชั่วโมงให้มันแห้ง อ่ะเทก่อน เออไม่ใส่น้ำยานี่ก็คือ ดำนิดๆ คือใส่น้ำยาล้างจานให้มันไปกัดเลย กัด มาทำอะไร เดี๋ยวเราจะเอาแบตไปตากนะครับ เราตากไว้ สักสามถึงสี่ถึงห้าชั่วโมง แล้วจึงจะมา เริ่มทำ เอ่อเติมน้ำกลั่น น้ำกลั่นอย่างเดียวเอ้ยน้ำกรดอย่างเดียวเลย น้ำกรดแล้วก็ชาร์จแบต โอเคครับตอนนี้ จะรอให้แห้งก่อน ครับ ตอนนี้เราคว่ำไว้แล้ว หนึ่งชั่วโมง เอ่อยังไม่แห้งนะครับ ก็ ตอนนี้ ห้าโมงแล้วห้าโมงเช้า อีกสามชั่วโมง บ่ายสอง เราจึงจะมา เช็คอีกทีหนึ่ง ว่าน้ำข้างในแห้งแล้วก็เราจะไปเติมน้ำกรด อย่างเดียวเลยน้ำกรดอย่างเดียวให้เต็ม เอ่อให้ให้ให้ท่วมแผ่น ให้ท่วมแผ่น ตามขีดของเขานะไม่ให้ไม่ให้เต็ม เปี่ยมเลยไม่ตามขีดแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปชาร์จแบต อีกสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงแล้วจะเอาไปใช้งาน แล้วมาอัปเดตกันว่า ครั้งนี้ได้ผลหรือไม่ ครับการฟื้นฟูแบตเตอรี่ที่ยังไม่ได้เสียทีเดียว นะครับ ก็มีประมาณนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ